กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะยาสีฟัน G Herb นะฮะ
ครับ
โอ้ย พี่บอกเลยว่า สิ่งหนึ่งที่ซื้อแล้วคุ้มที่สุดคือ G Herb นะหนึ่งราคาไม่แพงสองคุณภาพเนี่ยเกินราคา
อืม อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าปัญหากลิ่นปากเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญบางคนหน้าตาดี
ครับ
ดีดีหล่อสวยแต่มีกลิ่นปากไปทำอะไรก็จบนะคะตัวนี้กลิ่นปากหายแน่นอน
อืม ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
หินปูนฟันผุช่วยได้
อืม
แล้วก็ ที่เป็นเขาบอกว่า เป็นไฮไลท์ของเขานี่ก็คือคนที่สูบบุหรี่
อืม
ดื่มชากาแฟตัวนี้คราบพลักต่างๆจะปรับสีฟันของคุณให้ขาวขึ้นนะฮะวันนี้
ครับ
G Herb มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
โปรหลักร้อยหนึ่งหลอดเนี่ยร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนนะครับ เพราะใช้แค่เมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นนะฮะ
อืม
ราคาหลอดละ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ แต่วันนี้ถ้าใครสนใจเลยนี่จัดให้พร้อมโปรโมชั่นเป็นเซตเลยครับ ซื้อ ห้า หลอด ราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้น ส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเก็บเงินปลายทางโอเค เก็บเงินปลายทางได้ครับ แต่ขอเก็บค่าขนส่งเพิ่ม สามสิบบาทนะครับ
อืม
สนใจโทรได้เลยนะครับ เบอร์ดีครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับ หรือที่ ไลน์แอดสุขภาพดี สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้นะครับ มุมขวาหน้าจอ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ
ฮะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ สนใจติดต่อลงโฆษณาครับ กับรายการเรามาวางด้านหน้าเหมือนยาสีฟัน จีเฮิร์บแบบนี้ครับ โทรได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า ครับ
อืมเธอเธอรู้จักคนนี้ไหม
ไม่รู้จักใครอ่ะ
เขาถ่ายโป๊รุ่นแรกๆอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้จักกับแม่ แต่รู้จักคนนี้ไหม
ใครคะ
มาดามอุ๊บ
คุณแม่
<laughs> เขาให้เรียกว่ามาดามอุ๊บ
หลวงเจ้
เฮ้ยพูดอย่างนั้นได้ยังไง
หลว เราจะพูดทำไมอ่ะ
ไม่ได
หลวง้เจ้
ลุงเจ้อุ๊บวิริยะไงเหรอ
คุณแม่ทำไมอ่ะคุณแม่ทำไมอ่ะ
เออ ตอนนี้เขาจะมาเปลี่ยนห้ามว่าเรียกเขาเป็นอุ๊บวิริยะแล้วนะ
ให้เปลี่ยนเป็น
มาดามอุ๊บ
อืม
อืม <laughs> เออ
มาดามอุ๊บ เป็นอะไรกับมาดามมด
<laughs> อุ๊ย
<laughs> หน้าเหมือนกัน
ไม่เหมือน
เออฮะ
นะฮะ อุ๊บวิริยะครับ ลองชิมลางบริหารทีมฟุตบอลสโมสรอุดรธานี เอฟ ซี สิจ๊ะ
เดี๋ยว
รออะไรล่ะ
คุณแม่เป็นได้คุณแม่เป็นนายทวาร
เออ <laughs> ทวันหนักเหรอ
ทวารก็เธอก็ทวารหนักไง
ที่จะแล้วทำไมต้องหันมา
เออ
ที่สำนักงานนะสโมสรอุดรธานี
เออ
เอฟ ซี ครับ ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานีนะคุณแม่ได้มีการแถลงข่าวเปิดตัวคณะผู้บริหารชุดใหม่ของสโมสรฟุตบอลอุดรธานี
อ่า อืม
นะฮะก็ซึ่งนะครับหนึ่งในผู้บริหารนั้นก็เป็นใครไปไม่ได้อย่างที่เราเห็นกันขวาสุดเนี่ยนะฮะนี่เสื้อสีแดงใส่สูทสีดำเนี่ยนะครับก็คือนักปั้นมือทองอย่างอุ๊บวิริยะครับ
อืม อืม
โดยคณะผู้บริหารได้ร่วมกันตอบคำถามสื่อมวลชนในหลายแง่มุมครับทั้งเรื่องของการบริหารสโมสรปัญหาการบริหารที่ผ่านมาแล้วก็ทิศทางเป้าหมายของสโมสรในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะฮะด้านของคุณอุ๊บวิริยะกำชับกับสื่อมวลชนว่านะเรียกว่ามาดามอุ๊บก็ได้นะไม่มีปัญหาเออ
อืม อื ม
พี่อุ๊บจะเข้ามาช่วยดูแลการบริหารแต่จะเน้นหนักไปเรื่องของการประชาสัมพันธ์ช่วย
อะไรนะอะไรเพศสัมพันธ์นะ อ๋อ
ประชาสัมพันธ์
โอ้ยหูไม่ดีว่ะมึงอ่านข่าวแม่กูโอ้ย
อื ม แม่อุ๊บเขาเป็นนายทวารนะ
กูก็ได้เกิดว่าเรื่องอะไรแล้วจะมาช่วยในเรื่องของการดูแลเพศสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์
อ๋อประชาสัมพันธ์อ๋อ
เออช่วยหาสปอนเซอร์เข้ามาในทีมนะฮะส่วนทางด้านของบริษัทนะฮะ
อืม
Fairware Sport Capital เองก็จะเข้ามาดูแลโครงสร้างทีมครับและจัดการทีมให้เป็นระบบมาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้นไป
อืม อยากให้แม่โชว์เดาะบอล
อืม เดาะยังไง
ก็เดาะบอลแล้วก็ให้แม่เลี้ยงฟุตบอล
เออ
คุณแม่ก็ชอบเล่นบอล
เอาเหรอ
เออ
ขำอะไร ขำอะไร
อ่ะต่อค่ะ
อ่ะด้านพี่อุ๊บเองก็บอกว่ามีโอกาสมาทำงานที่อุดรอยู่บ่อยครั้งครับรู้จักกับมาดามนะฮะอาริสมาพักใหญ่แล้วนะปีที่แล้วก็ได้ซื้อหุ้นสโมสรช่วยมาแล้ว
เออ
รู้ถึงปัญหาของสโมสรมาตลอดจึงอยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยในด้านนี้
ทีนี้แหละมึงหมดทั้งสโมสรแล้วล่ะ
เออหมายถึงว่าดัง
คุณแม่จะ train เป็นการส่วนตัวนักฟุตบอลจากอุดรเนี่ย
เทรนเลยนะฮะ
เอฟซี
เออ
เนี่ยคุณแม่จะ
เออ
train เป็นการส่วนตัว
เออ แม่บอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่เข้ามาทำทีมฟุตบอลเราขอเวลาทำงานอีกนิดนึง
อืม
อยากให้เชื่อมั่นในการทำงานของเรา
แม่ไปทุกวงการก่อนหน้านี้แม่อยู่วงการศาสนา
เออ เออ
ถ่ายรูปกับพระ
เออหากมองว่าเรามีประสบการณ์แค่ด้านบันเทิงเนี่ยนะถ้ามองแค่เรามีดีแค่ด้านบันเทิงเนี่ย
อืม อืมมองผิดมองแม่ผิดอ่า
เราก็จะขอพิสูจน์เออเราจะขอพิสูจน์ตัวเอง
ใช่ค่ะ
ผลงานมันแย่หรือไม่ดีเข้ามาด่าเราก็ได้
โอ้โดนแน่นอนเอ้ยไม่ใช่
พอ ชมแน่นอน
<laughs> โดนชมแน่นอนคุณแม่อ่า
อ่าอยากให้ อยากให้รู้ว่าเพศที่สามเนี่ยเพศทางเลือกเนี่ยก็สามารถทำทีมฟุตบอลได้
แม่ไม่ใช่แม่ไม่เคยเป็นทางเลือกแม่คือคือทางแรกแม่คือทางแรก
แม่เป็นอะไร แม่เลือกแล้ว ทางแรก
ทางแรกเลยไม่ใช่ทางเลือก
ไม่ใช่ทางผ่านนะ
ทางแรก
เออ
ที่ผู้ชายไม่เลือก <laughs>
แม่บอกอย่ามาว่างี้เพราะทุกอย่างแม่เขาจริงใจ
จริงใจ
เขาทำงานอย่างตรงไปตรงมา
วันที่แม่
สามารถตรวจสอบเราได้เสมอ
วันที่ เอฟซีอุดร เอฟซี เตะอยากให้แม่แต่งเป็นนางแมวแล้วก็ทำท่าล้างรถอีก
เออรับรองว่าแม่จะเป็นกองเชียร์ฉันน่ะ
เออ ตะวันนาสองยังเจ๊งเลยรับรองอุดรจะเหลือเหรอ
เออ อุดรเนี่ยเขาฉายาเขาชื่อทีมอะไรแม่ยักษ์แสดยักษ์สีแสด
อะไร ยักษ์แสด
เออยักษ์แสดนี่ไง
อ๋อ
อ่า ยูดี เอฟ ซี เนี่ยเป็นยักษ์แสด
ยักษ์แสด
นี่เขาเปิดประธานสโมสรยักษ์แสดคนใหม่นะ
เออนะ
เออแม่ควรจะใส่ชุดขวานะไปเชียร์บอล
โอ้ยชุดขวาเรียบร้อย
ทำไม
วันที่แต่งร่างรถแต่งยิ่งกว่านี้
แคทวูแมนน่ะเหรอ
เออ
อะไร
เอาให้คัดกว่านี้แล้วแม่แต่งลงไปเชียร์
เออ ใส่วิกด้วยไหม
ยังไงแม่ก็ทีมแม่แข่งนัดไหนชนะนัดนั้นเพราะว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามมันจะวิ่ง
เออ <laughs> วิ่งมาเล่นบอล
หนี แล้วทีนี้ก็ยิงไปตามเต็มที่
สิบประตูไปเลย เขาเป็นประธานนะอย่าไปแซวมาดามอุ๊บ
คุณแม่ไป เอากลับกับกูทุกวัน
เออ
มารายการช่องห้า
ถามเขาสิเป็นยังไงบ้าง
ซื้อหวยเก่งมาก เอ้ย
เออ
รถเล็กรถทะเบียนอะไร
เออ
รถทะเบียนศูนย์สองเดี๋ยวแม่ซื้อเอออุ้ยจะออกแล้วด้วยไอ้แม่ถูกหวยเออ
เออ เออ เล่นหวย
หวยหวยฮานอย
เออหวยฮานอย
หวยลาวหวยฮานอย
เล่นทุกวันออกทุกวัน
สู้ตายคุณแม่น่ารัก
อืมคุณแม่ไปวงการฟุตบอลแล้วนะจ๊ะตอนเนี้ย
คุณแม่อยู่วงการหมาแมว
อ่า
วงการนายแบบนางแบบวงการนางงาม
อ่า อืม
วงการขายพรีเซนเตอร์
เออฮะ
วันนั้นคุณแม่ไปบ้านกกอกรู้สึกว่าเขาจะโดนก็ฟันหน้าเอา <laughs> เล่าให้กูฟัง <laughs> แม่ไปเดินเดินยังไงเขาจะฟันหน้าแม่ก็กูเดินแล้วกูนั่งรถแล้วกูก็ทำหน้าทำตาใส่มัน
เออเหรอ
เดี๋ยวมันถือมีดอยู่กูก็เลยรีบไป
อ๋อ ใครถือมีดอะ
อ่ะ
ใครอะ
บัดดี้เก่า
เออ ชื่อว่า
อะไรนะ
ชื่อว่า
ไม่รู้กูไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
บ้านกกอกเขามีหลายครอบครัวอืมเกือบโดนฟันนั่นน่ะเออที่บ้านกกอกอ่ะ
อืม แต่เห็นแม่แม่อูขอก็ชอบไม่ใช่เหรอตอนแรกๆอ่ะ
เออ อีเต่า
เออ
ถ้ากูได้เป็นผู้จัดการนะ
เออ
มันต้องติดใจกูแน่นอน
<laughs> ติดใจเรื่องอะไร <laughs> อะไรทำไมสายตาทำไม
พูดไม่ได้ออกกันไม่ได้
อ๋อเหรออืม
ติดใจกูแน่นอน
อืม
เห็นกูอย่างนี้นะ
อืม
อื
เออ
มตบตูดโชว์ด้วย
อื
กูไม่ต้องจินตนาการแล้วมึงอืมตบตูดโชว์เลย
ม ทำไมอ่ะ เออ เซ็กซี่เลย
เออเรื่องกูจะไปดูอุดร เอฟซี
เออ
รับรองทีมไหนเจออุดร เอฟซี แพ้หมด
เดี๋ยวเผื่อๆเขาชวนแม่ไปแน่นอน
แล้วก็แม่ไปเป็นนายทวารด้วย
<laughs> เป็นประธาน
นายทวารด้วย
เออเหรอ
มึงคิดว่าไอเด็กๆมันจะกล้ายิงไหมประตูอันเนี้ย
เออเออ
ประตูผีเลยนะมึง
เออ
<laughs> ผัดไทยประตูผี
พอเขาจะยิงไม่หันหลังเลยนะไม่หันหลังให้แล้วบอลก็หายเลยไม่ได้เฮ้ย
เออ หายเข้าไปในตูดแม่ เละเละ
หายก็ไม่ได้โก ไม่ได้
โกหรือก้นมึงเอาแน่ๆ
โก โกโก
เมาเมาแม่
เมาแม่นะ
เมาแม่ไม่ต้องไปฟ้องนะคะกลับบ้านกับดิฉันทุกวันค่ะ
เออ เออไม่มีฟ้องเออ
ไม่ฟ้องค่ะเออ
แม่เขาไม่อะไรอยู่แล้วนะฮะเอาไปดูคุณป๊อกดีกว่าคุณป๊อกอาสามีคุณมากกี้ราศีนะฮะเช็คสมองหลังเจอเนื้องอกนะฮะจากที่ทราบกันว่าคุณป๊อกเองก็เป็นสามีของคุณมากกี้ราศีครับตรวจพบเนื้องอกในสมองขนาดใหญ่เท่ากับลูกเทนนิส
เออเป็นอะไรอะน้องป๊อกอะ
สามจุดห้าเซนติเมตรครับ
โอ้ย
ทำให้ต้องผ่าตัดสมองด่วนเลยโดยผลการผ่าตัดรักษาเป็นไปได้ด้วยดีนะครับครั้งที่ผ่านมาจนกระทั่งล่าสุดก็ต้องเข้าเช็คสมองครั้งใหญ่หลังจากที่รักษาไปแล้วนั้นนะฮะ
อืม
โดยมีการเผยแพร่เรื่องราวการเช็คสมองอีกครั้งหนึ่งนะฮะผ่านช่อง YouTube รายการ Pocky on the Run นะฮะซีซั่น สี่ อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า เช็คนะครับสมองช็อกเลยนะฮะคุณหมอเจอสิ่งนี้โดยหนุ่มป๊อกเนี่ยตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ เข้าเครื่อง สี่สิบห้า นาทีนะผลการตรวจเช็คสมองบริเวณที่เป็นเนื้องอกนั้นนะก็หายดีแล้ว
อืม
หายแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
เออ
ซึ่งก็มีเรื่องที่ทำให้หนุ่มป๊อกต้องตกใจเมื่อโจเอ่อเจอนะฮะจุกสามจุดนะฮะเมื่อไปตรวจแล้วก็พบว่าเป็นขนคุด ขนคุดหรอ
ขนคุดก็จะเป็นจุกจุกจุดจุดจุดไงลูก
อย่างเงี้ยไง
เออขนคุดเออ
เป็นขนคุด มันคือผมที่ขึ้นไม่ได้นั่นเองซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อแต่อย่างใดนะฮะคุณหมอก็บอกว่าเอาออกให้เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
ก็คือถอนออกเงี้ยหรอมันเหมือนยังไง
ค่ะ อันนั้นเล็บน้องป๊อกหรือเล็บคุณหมอคะ
เล็บคุณมากกี้หรือเปล่า
อ๋อเล็บมากกี้นะคะเออ
โอ้โห คุณหมอจะ คุณหมอจะเฟี้ยวไปแล้วนะ
เออ
คุณหมอก็ต้องใส่ถุงมือไหมอะ
โอ้
อะไรอะอะไรอะ
เปล่าไม่มีอะไรเออนะคะ
เออ เดี๋ยวก็เลิศนะ
เออ
อ่ะนั่นแหละเขาก็สรุปแล้วว่าคนเป็นห่วงว่าสรุปที่ผ่าสมองไปครั้งนั้นเนี่ยคือเนื้องอกอ่ะหายแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ ค่ะ
หลายคนบอกว่าให้ไปเช็คอีกรอบไหมกลัวไงเพราะบางคนไป
ค่ะ
เอฟ ซี เป็นห่วงแต่ผลสุดท้ายเขาหายดีนะเขาฟื้นตัวไวมากคุณป๊อกอ่ะ
ถูกต้อง เขายังหนุ่มน้องยังหนุ่มยังแน่นื
เออเนี่ย อ ม
คนเราเวลาผ่าตัดเนี่ยถ้ายังเป็นเด็กหรือยังเป็นวัยรุ่นหรือเป็นหนุ่มเนี่ย โอกาสที่ร่างกายมันจะพัฒนา
เยียวยาตัวเองไว
เยียวยาตัวเองไวหลังจากการผ่าตัดมันมีสูง
อืม จริงจริง ถ้าคนอายุเยอะก็
ทำไมคนแก่อายุหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบพอผ่าแล้วมันทรุดเพราะว่าร่างกายเนี่ยมัน
สุดเนาะ ไม่ตอบรับเหรอ
มันไม่ตอบรับแล้วไง
อืมเข้าใจแม่
พลังชีวิตใช้ไปหมดแล้วแต่เด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยน้องยังเพิ่งเท่าไหร่เองล่ะมันยังมีการพัฒนาอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆเด็กหนุ่มๆผู้หญิงผู้หญิงสาวๆเวลาไม่สบายเนี่ย
ครับ อืม
เวลาผ่าตัดไปแล้วเนี่ยมันจะฟื้นตัวเร็วกว่าคนชราใช่คนคนแก่เนี่ยบางทีอาจจะไม่กลับมาไม่เหมือนเดิม
แป๊บเดียวหายแล้ว อืม
นะคะแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เกิดกับแม่อุ๊บอย่างเงี้ย
อ่ะขนคุดเหรอ
เนื้ออะไรนะเนื้องอก
เนื้องอกเท่ากับลูกเทนนิส สามจุดห้า เซนติเมตร
แต่ไม่ใช่ที่สมอง
ตรงไหน
ตรงบริเวณทวารหนัก
อุ๊ย
ไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ก็ผ่าตัดได้เลย
พาเลย
ไม่มีผลอะไรกับชีวิตเลย
หรือแม่อาจจะแค่ขมิบแล้วก็หลุด
อืมอีนี่เท่าลูกเทนนิส
เออ
ที่ขมิบหลุดแต่ลูกมะพร้าว
เมาอีกแล
เออ้นะคะแกก็ตอนนี้ก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวคุณแม่กลับบ้านด้วยกันก็แกก็บอกว่ายังเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเหมือนเดิม
ว อืม อืม
แล้วก็งานแกก็มีมีเรื่อยๆเลยคุณแม่เนี่ยแล้วก็ขึ้นขึ้นโรงพักเป็นงานอดิเรก
อืม หรอไปทำอะไรอ่ะ
ก็จับพวกเกรียนคีย์บอร์ดไงชอบไปด่าแกไงแกก็จะมาจับเกรียนคีย์บอร์ด
อ๋อ อืม อืม
นั่นแหละ
ส่วนใหญ่ฟ้องได้ไหมได้หมด
กูเห็นเขาเงียบทุกคดี
ไปงั้นแหละ
อ่าฮะ
ไปอย่างนั้นเหรอ
สน.ลาดพร้าว
เออก็ไปงั้นแหละ
เออคุณแม่ไปโชว์ตัวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูไง
ตำรวจบอกมาอีกแล้ว
มาตำรวจบอกมาได้เลยครับมาได้เลยเพราะว่าตำรวจเขาดูแลประชาชนไง
อ่า อืม
คุณแม่ก็สวยไงเป็นดาวลาดพร้าว
เออ โอ้ยดาวมหาลัยเวอร์อืม
เดอะมอลล์บางกะปิเส้น เส้นลาดพร้าวเดอะมอลล์บางกะปิเจอคุณแม่ได้ตลอดเวลาคุณแม่เดินถือโครงไก่อะไรอย่างเงี้ยจนน้องๆดาราบอกแม่ไม่ต้องเข้าไปแล้วนะ
อ่า เออ
สงสารแม่กลัวเดินเข้าไปแล้วเจองูเหลือมงูหลามไง
เออ <laughs> ทำไมอ่ะ
แทนที่เอาหมามันอยู่ในป่าไงอยู่ในบ้านร้างไงแล้วแกก็เอาเอา
อื ม ชอบเอาอาหารไปให้สงสารหมาจรจัด
ไปให้เออแล้วเสร็จแกก็เดินเข้าไปก็กลัวแกจะไปจ้าเอกับงูเหลือมงูหลามไง
เออ แม่คิดว่าถ้าเขาเจองูเหลือมงูเหลือมมันจะทำอะไรเขาไหม
อ๋อมันเลื้อยหนี
เออ
มันเลื้อยหนี
เจอน่ะ
มันเลื้อยหนีมันเห็นแม่อุ๊บเดินมากับไก่มันเลื้อยหนีเลย
เจอ
มันไม่กล้าแลก
<laughs> ทำไมต้องเดินไปกับไก่อ่ะ
ก็ถือไก่ไงโครงไก่ไง
เออแม่ก็พูดไม่หมดดิแม่บอกว่า <laughs> แม่อุบไปกับไก่อ่ะ
ไม่ใช่
มันดู
มันเลื้อยหนีมันบอกว่าโอ๊ยอิ่มแล้วอิ่มแล้วไม่กินแล้ว
หันหนีดีกว่า
อ้าวใครจะกล้าสู้แคทวูแมน
ตีโค เออ
เออฮัลลี่เบอร์รี่เออมีเล็บเป็นอาวุธ
เออ เหลื่อมก็เหลื่อมหลามก็หลามเถอ้ะ
เอ ยเลยหนีหมดนะฮะ
เด้ อ
แม่จับกินหมดนะคะ
เออแม่กินงูเหรอ
เอ้า มึงว่าแม่อยู่แบบอูนี้แม่ไม่กินงูได้ยังไง <laughs> แม่ถึงได้สวยเป็นสาว สองพัน ปีขนาดนี้
โอ้ อมตะ
แม่เขากินงู
เออ
เออนั่นแหละอืม อะไร หัวเราะอะไร
ชอบไปแกล้งนางอะแม่อะ
เออเดี๋ยวก็เจอ
ไม่แล้วสมมติว่าเป็นคนอื่นเดี๋ยวบ้านเนี่ยเขาฟ้องแม่ไปแล้วเนี่ยเอานางมาแกล้งเนี่ย
ไม่ฟ้องหรอกไม่ฟ้องหรอกนั่งเมาส์กันในรถขำมึงกันนี้อีก นั่งขำเรื่องนู้นเรื่องนี้คุยเรื่องกับคุยเรื่องนางงามอ่ะ นั่งไปกับแม่นะตั้งแต่ช่องห้าจนถึงลาดพร้าวคุณผู้ชมคุยเรื่องนางงามตั้งแต่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ
อืม ไม่จบ
ยี่สิบ
อืม
ยี่สิบเจ็ด สองแปด สองเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งจนถึงลาดพร้าวอ่ะ
อืม อืม
นั่งคุยคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้เออแล้วนะนั่งคุยไปนางก็ไม่ได้ว่างนะ
อืม
แทงหวยสุดฤทธิ์
เออ
โอ้ยหวยลาออกแล้วโอ้ยลาหน่อยมาแล้วอีกแล้วเออ
เออ อืมถูกบ่อย
ถูกบ่อยถูกเป็นแสน
ได้เงินก็มาทำบุญกับหมากับแมวหมดอ่ะเห็น
เออแกทำบุญให้หมาให้แมวอย่าไปว่าแกนะว่าเอ้ยแกไปขอตังค์ดารงดาราไม่นะคะแกเอาไปทำบุญหมดค่ะให้หมาให้แมว
ใช่ไหม อืม
นะคะและทองทุกอันที่ใส่นี่ของแท้หมด
ของแท้นะ
คนเขากลัวไงว่าแกชอบใส่ทองเข้าไปในป่าในในดงไง
เออใจ
เออ
ลอกไหม
อะไรนะ
ลอกไหม
ไม่ลอกบ้ามึงใส่ร้ายแม่
ไม่ลอกนะ เออ
แม่ใส่ของแท้
เออ
เออแต่ก็
แม่แต่ใส่ทองอะของแท้เข้าไปในป่ามันจะไม่เจอไอ้เหลือมมาสิมันจะเจอโจร
ไม่เหลือมมันก็กลัวมันเห็นมันใส่ทองมันก็กลัวไง
แล้วจะโจรละกรรมแล้วเจอพวก
กลัวแม่แถมทองไงเหลือมไง
แถมทองว่าโจรมากกว่า
เออนะคะโยจนเดี๋ยวมันจะกล้าแม่อุ๊บนี่เด็กช่างนะเออช่างแต่งหน้า
อืม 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 อ้าวหมดเวลาแล้วช่วงนี้
อ่ะฝาก จี Herb ด้วยนะคะคุณผู้ชมนะคะกลิ่นปากนะฮะหายแน่นอนนะคะแล้วก็ใครที่ชอบดื่มชากาแฟสูบบุหรี่นะฮะคราบพลักต่างๆก็จะหายด้วยเช่นเดียวกันวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ครับ อืม อ่ะโปรโมชั่นวันนี้หนึ่งหลอดราคาหลอดละสองร้อยสามสิบบาทนะคุณผู้ชมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมครับแต่ถ้าวันนี้ใครอยากจะได้เป็นเซตเลยโปรโมชั่นซื้อห้าหลอดราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนโทรได้เลยเบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ครับหรือชื่อ ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับอยากจะลงโฆษณากับรายการเราเม้าส์มันส์คันปากนี่ด้านหน้าเหมือนยาสีฟันจีเฮิร์บโทรเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านั่นเองจ้า
อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ